Action.
สวัสดีครับ ชื่อจอห์นครับ ชายซันชูครับ
ครับผมชื่อพามครับ
ชื่ออาร์ตครับ
คิงครับ
ก็ เรื่อยๆครับ อยู่หอตื่นขึ้นมาเล่นเกม เล่นกับแมว แล้วก็ นอนครับ ไม่ค่อยมีอะไรพิเศษครับ
ถ้าออกไปข้างนอกจะอยู่แต่ในบ้าน ทุกอย่างมันเกิดเอฟเฟกต์กับตัวเราหมด ครับผมช่วงนี้ก็อยู่ลำบากครับ
ก่อนหน้าที่จะมีโควิดผมก็เรียนอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมครับเรียนอยู่รังสิตผมก็อยู่กับเพื่อนๆมีแบบเจอเพื่อนได้ถ่ายคลิปลง YouTube อะไรกับเพื่อนใช่ไหม ก็ได้เฮฮากับเพื่อนอะไรอย่างนี้แต่พอตั้งแต่มีโควิดผมก็ที่บ้านผมก็เป็นห่วงว่าเอ้ยจะใช้ชีวิตอะไรยังไงแล้วซึ่งมัน ควบคู่กับช่วงตอนปิดเทอมพอดีครับพอโควิดปุ๊บผมก็กลับไปอยู่บ้าน นั่นแหละครับก็เป็นเวลา6 เดือน <laughs> อยู่บ้าน6 เดือนเลยครับ
ไม่ได้เจอเพื่อน
เปื่อยเปื่อยเลยครับ
ก็ชอบเหมือนกันนะเพราะว่าปกติเป็นคนไม่ค่อยได้ออกไปไหนมาไหนอยู่แล้ว คือปกติก็ชอบอยู่ในห้องอยู่แหละพอ มีสถานการณ์อย่างนี้ก็ไม่รู้สึกต่างจากเดิมเท่าไหร่ รู้สึกดีด้วยซ้ำอาจจะรู้สึกแย่ที่แบบไม่ได้ไปเรียนกับอาจารย์อะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็คืออยู่แต่ห้องเลย ก็มีความสุขกับการแต่งห้องครับ เงินก็ใช้ไปเยอะมากเลยแต่งห้องเดียวเลย แล้วก็มีรายได้มาบ้าง แต่รู้สึกว่าโควิดไม่ได้แบบส่งผลกระทบอะไรกับเรามากขนาดคนอื่นขนาดนั้น
โควิดเอาจริงๆก็ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยครับ เอาจริงๆสองปีที่ผ่านมาที่เป็นโควิดใช่ไหม ก็จะอยู่แต่ห้องตื่นมาเช้าเล่นเกม ปกติจะถ่ายคลิป YouTube ด้วยอันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายครับเหมือนแบบขี้เกียจไม่มีอะไรทำ มันโควิดอะเนาะ <laughs> ก็ไปสั่งข้าวนี่ก็คือแบบไกลสุดที่ไปแล้วมั้ง
ผมก็ไม่ได้ไปไหนเลยก็แทบไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย ผมอยู่แต่ในบ้านครับผม เพื่อนได้เจอบ้างแต่แบบ น้อยมากที่จะได้มาเจอ ว่าความที่แบบด้วยความที่ว่าแม่เป็นห่วงด้วย ว่าที่ว่าจะให้ออกไปไหนคือก็ลำบากนิดหนึ่ง ครับ
ปกติถ้าเกิดมันไม่มีโควิดก็ได้ไปเที่ยวกับที่บ้านอะไรอย่างนี้พอมีโควิดปุ๊บ พ่อกับแม่ก็อาจจะออกไปทำงานใช่ไหมครับแล้วผมก็อยู่ที่บ้านหรือออกไปด้วยเป็นบางครั้งไปสวนไปทำสวน และสิ่งที่ผมเห็นทุกวัน6 เดือนนะครับคือเป็นต้นไม้ แล้วก็กลับมาเล่นกับญาติๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่อย่างนี้ซ้ำๆซ้ำๆ ทุกอย่างเลยครับ
ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่า ช่วงแรกมันเฉยๆนะเราไม่รู้สึกอะไรเราจะมาเริ่ม แพนิคเอาว่ากลัวติดมากกว่าแล้วก็ไม่ได้กลับบ้านเลยฮะไม่ได้กลับบ้านมาตั้งแต่ก่อนโควิดละเป็นปีละ นั่นแหละครับ
ก็มีครอบครัวครับแล้วก็น้องสาวครับเอาจริงๆก็หลักๆก็น้องสาวครับ เหมือนปกติช่วงถ้าไม่มีโควิดอะไรเงี้ยครับคริสต์มาสก็จะกลับไปบ้านกลับไปสักเดือนนึงอะไรเงี้ยกลับไปหาครอบครัววันคริสต์มาสครับก็จะมีน้องสาวตัวเล็กๆ5-6 ขวบครับก็แบบดีใจเรากลับมาอะไรเงี้ยก็จะวิ่งเข้ามากอดใหญ่เลยก็จะใช้เวลาด้วยกันอะไรเงี้ยเล่นกับน้องครับ
คิดถึงสังคมก่อนหน้านี้ครับ เหมือน ตอนนี้เราก้าวมาสู่อีกยุคหนึ่ง เหมือนยุคน้ำแข็งเปลี่ยนมาเป็นยุคต่อมาอะไรเงี้ยแต่อันนี้จากยุคก่อนหน้านี้กลายมาเป็นยุคโควิดมันทำให้คิดถึงสังคมก่อนๆที่แบบเราออกไปเจอหน้ากันออกไปเจอผู้คนนั่นแหละมันทำให้คิดถึงแต่ก่อนระดับหนึ่งนะฮะ การเที่ยวเมื่อก่อนผมก็ได้ออกไปเที่ยวเมื่อก่อนบ่อยมาก แบบปีหนึ่งมี 2-3 ครั้ง 4 ครั้งได้มั้งแต่พอหลังจากปี 2019 มา 2020 นี่ก็แทบไม่มีเลยปีหนึ่งปีนั้นไม่มีเลยไม่ไปไหนเลย อยู่กับเพื่อนบ้างอยู่แต่ในบ้านนี้ตลอดเลยคิดถึง ความรู้สึกที่เราได้ร่วมกับมีกับเพื่อนๆครับในเวลาเที่ยวคิดถึงธรรมชาติที่เราได้ไปคิดถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่เราได้เคยไปทั้งหมดเลย
คริสต์มาสนะครับ ก็เหมือนบินกลับไปใช่ไหมครับ ก็พอล่าสุดเลยก็นั่งรถแท็กซี่ไปบ้านก็จะมีพ่อกับน้องสาวรออยู่ตรงที่จอดรถเหมือนพ่อก็ยิ้มดีใจเรากลับมาบ้านแล้วปีละครั้งอะไรเงี้ย แล้วก็น้องสาวก็ เหมือนดีใจมากเย้พี่จอนกลับมาแล้วอะไรเงี้ย เหมือนดีใจมากๆเลยคือรอมาลงคือรอแบบหน้าบ้านเลยครับ
มันก็ดีครับมันคนละความรู้สึกกับการที่อยู่หอเหมือนกันเพราะถ้าเกิดอยู่ที่บ้านก็จะมี คุณยายผมทำ อาหารเอาไว้ตอนเช้าอะไรเงี้ยครับตอนเย็นตอนเที่ยงก็มานั่งกินด้วยกันได้นั่งกินด้วยกันถ้าอยู่หอก็นั่งกินคนเดียวอะไรเงี้ยครับ มันก็จะรู้สึกแบบว่าอบอุ่นได้อยู่กับที่บ้านก็ตอนที่ผมอยู่ที่บ้านก็ เรารู้สึกเหมือนเราไม่ต้องทำอะไรเองเลยครับมันจะมีทุกอย่างเอาไว้เสร็จสรรพแล้วแบบเสื้อผ้าก็มีแล้วอะไรอย่างนี้แล้วมันทำให้ผมรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กประถมอีกครั้งครับ
คิดถึงอะไรบ้าง คือจริงๆก็คิดถึงพ่อแม่เหมือนกันนะไม่ได้เจอตั้งนาน ไม่ได้เจอพ่อมาก็นี่จะ2 ปีละ เวลาอยู่นี่ก็ไม่ค่อยได้โทรคุยกับท่านเลย มันมีวันหนึ่ง ช่วงโควิดนี่แหละเพิ่งไม่กี่เดือนมาเนี้ย คืออยู่ๆอาก็โทรมาแล้วก็บอกว่ารู้ข่าวหรือยังว่าพ่อป่วยอยู่โรงพยาบาล ตอนแรกเราก็ตกใจเราคิดว่าคงไม่เป็นอะไรมากเพราะปกติพ่อเขาชอบโหมงานหนักอยู่แล้วเพราะว่าต้องหาเงินมาจ่ายค่าเทอมให้เรา แต่พอเห็นภาพก็คือพ่อแบบ นอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลแบบใส่น้ำเกลือระโยงระยางเลยก็งงว่าทำไมแบบแกไม่บอกอะไรเราเลยอย่างเงี้ยแล้วก็มารู้ว่า แกเป็น โรค หนองในไต ก็คือต้องรักษาถ้าไม่รักษาก็คือ เสี่ยงเสียชีวิตสูงมาก แถมช่วงนั้นโควิดอ่ะคือเราโมโหมากเลย ที่แบบทำอะไรไม่ได้คือทั้ง แฟนพ่อทั้งคนที่บ้านอะไรเงี้ยไม่มีใครอยู่ภูเก็ตเลยพ่ออยู่ภูเก็ตอยู่คนเดียว แล้วพ่อต้องโหมงานหนักมาก จนตัวเองไม่ไหวอ่ะจนรู้สึกว่าแย่แล้วก็ต้องแบบขับรถพาตัวเองไปโรงพยาบาลคนเดียวอ่ะวันนั้นคือเราร้องไห้หนักมากเลยว่าแบบเฮ้ยทำไมเราถึงกลับไปไม่ได้ วันนั้นคือเราจำได้ว่า เรา คุยกับอาอยู่แป๊บเดียวเราก็ร้องไห้แล้วก็ถามแกว่า แกเป็นยังไงบ้าง แกโอเคไหมทุกคนก็บอกไม่เป็นไรหรอกแกก็ไหวแหละ
เมื่อก่อนเราอยู่บ้านใช่ไหมกับครอบครัวแล้วก็รู้สึกแบบก็เฉยๆก็อยู่บ้านกับครอบครัวเรื่อยเปื่อย <laughs> ใช้ชีวิตเป็นวันๆแต่พอเรามาอยู่แบบกรุงเทพอะไรเงี้ยมาเรียนใช่ไหมแล้วก็ยิ่งโควิดอีกยิ่งไม่ได้กลับบ้านใช่ไหมทำให้แบบเราแบบรู้ว่าเราแบบคิดถึงน้องสาวมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็คิดถึงครอบครัวด้วยถ้าเป็นแบบทุกวันอาทิตย์ทุกอาทิตย์เลยก็จะโทรหาน้องสาวใช่ไหม ไม่งั้นน้องสาวก็จะโทรมาคอคุยประจำเลยน้องสาวก็จะพูดว่า อะไรคิดถึงพี่จอนจังเลยคิดถึงพี่จอนเมื่อไหร่จะกลับมาเมื่อไหร่จะกลับมาก็ทำแบบให้รู้ว่าเหมือน เมื่อก่อนเราจะไม่ค่อยแคร์แบบที่บ้านมากอะไรเงี้ยแต่พอได้อยู่แบบห่างกันมากๆเราก็เหมือน แคร์ที่บ้านขึ้นเรื่อยๆแบบรู้สึกคิดถึงครอบครัวคิดถึงน้องสาวเหมือนพ่อก็ยิ่งแก่ขึ้นเรื่อยๆอะไรใช่ป่ะแล้วเราได้เจอปีละครั้งเอง
มันทำให้เรารู้ว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในปัจจุบันในตอนนี้ในวินาทีเนี้ย ทุกอย่างคือเหตุการณ์ที่มันมีค่าหมด ไม่มีวินาทีไหนที่มันเป็น สิ่งที่ไร้ค่าเลยถึงแม้วินาทีนี้ที่ผมนั่งคุยอยู่กับทุกคนมันก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่ง ที่คุณจะจดจำมันไป เพราะฉะนั้นทุกๆเหตุการณ์คือความคิดถึงหมดเลย เมื่อวานนี้จนถึงตอนนี้ ยังไงพรุ่งนี้ผมก็จะคิดถึงเหตุการณ์พวกนี้อยู่เสมอครับ
ถ้าความคิดถึงตอนที่ผมกลับไปอยู่ที่บ้านผมคิดว่าถ้าเกิดผมอยู่ที่กรุงเทพผมอาจจะได้ทำอย่างอื่นที่ส่งผลต่ออนาคตได้ดีกว่านี้ครับแบบ คือมันอาจจะมี เรื่องราวหรือว่าประสบการณ์ในชีวิตมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดผมได้ใช้ชีวิตแบบปกติที่ผ่านมา
สุดท้ายก็แกก็โอเคขึ้นแค่ต้องไปฉีดยาบ่อยขึ้น แกก็คุยกับเราเหมือนเดิมแต่สภาพตอนที่ขอแกคือแกแบบตัวซีดมากผอมแห้งมากอะไรเงี้ย ก็เป็นช่วงเวลาที่ เราคิดถึงมาก เราแบบทำให้เราคิดถึงแกมากทั้งที่ปกติเป็นคนที่ ไม่ได้รู้สึกว่าได้รักพ่อหรือแม่ขนาดนั้นเลยรู้สึกว่า ทุกอย่างอยู่รอบตัวเราอะแต่พอเจอเหตุการณ์ที่พ่อป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลขึ้นมาเราก็รู้สึกว่า เออจริงๆเราก็รักแกวะจริงๆเราก็ไม่อยากเสียแกไปวะ ที่ผ่านมาความคิดถึงมันก็เลยสอนให้เรารู้สึกว่า เราก็ยังเป็นคนทั่วไปนะยังรู้สึกรักรู้สึกคิดถึง เป็นห่วง คนในครอบครัวเหมือนกับคนอื่นๆนะ
ถ้าหากว่า สถานการณ์กลับมาเป็นปกตินะครับ มันก็คงจะทำให้ผมคิดถึงตอนช่วงเวลาที่ผมได้อยู่กับครอบครัว ได้อยู่กับที่บ้าน 6 เดือนที่ผ่านมา